ถ่ายกับเขา
อุตส่าห์ ตักหลักอย่างดีเลยใช่ไหม
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ทุกช่องเลย
อ๋อดีแล้วดีใจด้วย
มีจ่าเอ็มบาวนุลุงพลป้าแตน
อ้าวแล้วไม่เอาถุงออกเหรอ
อ้าวก็คุมดินไงยายไม่เห็นเหรอ
อ้าวแล้วทำไมขุดแค่ไม่ได้ขุดยาวๆไปเลยอ่ะ
อ้าวก็ขุดสิยายมีสมองมีแรงก็ขุดไปสิ
ไม่มีแรง
เอา
คุณเหมือนเราปลูกขอบสระไหมไม่ได้ปลูกแบบนั้นบอก
ที่เหลือยายสมรขุดสิ
โอ้ยคนขุดมาได้เลย
จะไปยากอะไร
ขุดเหมือนที่เราขุดขอบสระนะ
เออก็ยายสมรขุดไปเลยยายสมรแรงเยอะก็ขุดไปโลด
ป๊า ด
ห่างกันหนึ่งฟุตทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ห่างพูดยังไง
หนึ่งฟุตเนี่ยเนี่ยหนึ่งข้อศอกเนี่ย
ห่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันเป็นต้นพันธุ์ไทยไม่ใช่ต้นพันธุ์นอก
อ๋อ
ต้องห่างหนึ่งฟุต หนึ่งฟุต
แค่นี้ก็ได้แล้ว มันเลยฟุตหนึ่ง
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเขาเรียกหนึ่งฟุต
อ้าว เอฟ ซี ดูดาบปล่อยเอาใครจองมาพี่นี่
เราต้องไปช่วยยกของก่อนนะครับเราเข้ามาปลูกต้นไม้นะเพราะว่างานเราเยอะเหลือเกิน
เพราะว่าเขา เขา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 ไปยก เขาไปยกเหล็กยายยกไม่ไหวแล้ว ยายก็เลยไม่ไปยกนะคะ เพราะมันเป็นของหนักยายก็เลยไม่ไปมันหนักมาก เป็นของหนักให้คนที่เขาแข็งแรงยกนะคะ ยายยกไม่ไหวยายก็เลยไม่ไป โอ้โห โอ้ย สามมือจะได้บ่สองหลุม มันแข็งนะคะมันมีแต่หินนะ โอ้ โอ้หินล้วนๆนะ เอฟ ซี หินล้วนๆนะคะ งานหินหินจริงๆนะคะ งานหินเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ มือพองวันนี้
โอ้ใส่ได้อีกหลายเติม
อืม
เนาะเสือเนาะ เอามาอีกบัด
โอ้ยนี่ชิ้นใหญ่เลยนี่
ตัวนั้นบอก
อันนี้ใส่ไปอันเดียวแล้วนี่ นู่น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 
เอาตัวเป็นก้างมาก่อนเออเอาตัวเป็นก้างมาก่อนเออ
นั่นตัวนั้นตัวนั้นนู่น
ตัวเป็นก้าง
ต่อไปเลยไหม
แต่นี่ใหญ่มากเด้
ต่อเข้าไปดูนั้นนะ
มัน มันต้องยกหลายคนเด้นี่
ตรงนี้บอก
นี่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 ดูข้างๆนี่นี่ดูนี้ไม่ได้
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ทีพีสกินด้วยนะ
เอาไปดู
เออ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดันเข้าไปมั้ยดันมา
นี่เราไม่ได้เข้าประตูนี้ใช่ไหม
อืมไปเลย ประมาณนี้แหละแล้วเขาจะมัดอีกตัวนี้
อันนี้มันต้องผู้ชายยกเด้อนี่
ไอตัวเป็นก้างนี่
อันนี้น่ะ
หมดพื้นเลยครับโอ้
เพิ่นเพิ่นลายหิวกลางขึ้นมา
โอ้ขนาดนี้ยังหนัก้เลย
โอ โอ้ย มันมันไม่ได้จังหวะเนาะมันต้องเลื่อนไปอีกหน่อยแล้วเอาตัวก้างมาใส่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเธอไปนอก ฮะ
ผมเลื่อนรถไปก่อน
มาอันนี้กัน
เดี๋ยวอันนี้เอา
อ๋อเดินหน้าไปนิดนึง
เอาเลยเอาเลยเอายก
เออเอามาก็เอาไปไป
เออ
เดินหน้าไปนิดนึงบอก
ยกแล้ว
เออมันมันจะยกง่ายนะเสือ
มันหนักเด้มันไม่ใช่เบาเด้
เอาพี่มอนยกอ้าพี่มอนแข็งแรงเนี่ยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณทุกๆไลน์นะ
เราจะขึ้นทางเทิง
ภารกิจร่วมด้วยช่วย
ฮะ
จะขึ้นไปเทิงเป็นดัน
กันนะ ของทีมยูทูบเบอร์สายลุงพล
เจ้าเจ้าเจ้ามา
เออได้ได้ได้
ที่ไม่ได้เดินทางไป
บอกเอามานั่งนี่นะ
ให้กำลังใจว่าไม่น่าถามเพื่อหา แต่ว่า
เอาเข้าตรงรูตรงกลางเลยของไอ้เสือ
อยู่เด้อ เดี๋ยวใจเย็นเด้อ
ทำที่นี่นะ
ตูนมา
โอเค ระวังเด้อ
เพื่อจะเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับครับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ล็อก
โอเคโอเค หนึ่งสองสาม
ตูนมา
ระวังมือระวังมือ
ก็
เอา
ปลูกต้น
ขยับขยับยกยก
ดาวเรือง ด้านมุมนู้นอีกนะฮะ
ยกเอาเอออุ้ยเนาะ
สามสิบต้น
เอาพอเยอะ
อีกนิดนึง
เป็นแนวนะ
ว้าย
โอเค หนักเนาะ เขาเรียกว่าเหล็กเหล็กจริงๆ
อย่าลืมชมคลิปนะรับชมโฆษณาให้กำลังใจพวกเรา
ไป ไม่ใช่แล้วมาติดเหลือง
ฮะ
เดี๋ยวที่เลื่อนรถไปทางหน้าจังหน่อยเลยยกยกตัวนี้เอาตัวเป็นก้างนี่ขึ้นไปเลย เอาไปจักสามอันนี้ก่อนเพราะเอาตัวไปเป็นฐานมา
เออ
เอา
อ๋อไปวางเป็นฐาน
เออเพราะว่าเพราะว่าที่วาง
เอาเป็นเป็นฐาน
มันร้อง
แล้วเสือ
อันนี้มันต้องใช้หลายคนด้วยนี่
จริงๆแล้วมันยกไปเลยไม่ได้ป่ะ
อันนี้นะมันต้องใช้หลายคนเด้อ
สักแปดคนอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ได้อยู่
เออ
เออ
เดี๋ยวลบออกก่อน
มันจะวางตรงไหนล่ะ
เสียงออกก่อน
แปดคนหรือไม่ก็สิบคนไปเลยบุ๊บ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 
มันวางบ่ได้เด้อ
ตัดออกก่อน
ต้องใส่หัวข้อว่าอะไร
เปิดตรงลงมา
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตัดเสียงออกทำเป็นดนตรีแป๊บหนึ่ง
กระโดด ดนตรีมาจากไหน
โบแมนไปไปได้น้องมาติดเรือ
ถ่ายน้องหมาติดเหลือง
เฮ้ยไม่น่าติดนะ มันไม่ใช่ไลฟ์สด
ติดติดมันขึ้นมาเลยมันกิน
เหรอ
เออ เขาลงไปแล้วไงเมื่อกี้มันติดเรือนโผล่มาเลย
เพลง
มา
อ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
มามาเด็กเด็ก เด็กเด็กหญิงแอร์เด็กหญิงสมรเด็กหญิงไทยบ้านเด็กหญิงดา
มาอ่านพี่น้องเฮามา ที่นี่นักได้ตัวเดียว
โอ้
มา
อันนี้ของหวานเด้อพี่น้อง
ฝั่งละสามคน
ป้าป้าป้า
ฮะ
ของหวานของหวานเร็ว
เป็นหกคนพอดี
โอ้
มามา
ค่อยบ่มีแรงแขน
โอ้ยเนาะ
เอาเอาพื้นนี้มาหน่อยไป
นี่ตรงกลางฝั่งนี้อีกคนหนึ่ง
เอินเอินป้าดาอยู่ตรงกลางยายมอนผู้แข็งแรงก็อยู่ตรงกลาง
ฮะ
ไอ้หมอนี่แหละอยู่ตรงกลางฝั่งนี้เนี่ยเนี่ย
เอาคือเท่านี่นะ
จะเอาทางไหนไปก่อน
เออ
เสือกับป้าที่บ้านถอยไปทางโน้นใช่ไหม
ใช่ถอยไปทางโน้น
เอาเอาเอาหนึ่ง
เอ
เอ
อนี่แหละ
อกล้วยเนาะ
มันเบาจังวะ
โอ้ทำไมเบาจังอ่ะ
เออหูจะเข้าเนาะ
โอ้ปู่ช่วยส่งพลังให้เราตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาแบบนี้
อืม
เอาแบบไหนแบบไหน
ยังไงต่อครับ
วิธีการเอาขึ้นเราเราเราเลื่อนไปข้างหน้า
เออเราเลื่อนไปข้างหน้า
อ๋อแล้วค่อยเอาขึ้น
เออ
อ่า
โอ
เออ้
กู๊ดไอเดีย
ให้มันนอก
เออ
ให้มันนอก
อ่าแล้วทำไงแล้ว
ลุงว่า
วางก่อนวางก่อน
ทำไง
ให้มันนอก
เออ
ฟังป้าที่บ้าน
โอ้มันหนักเนาะ
ฟังป้าที่บ้าน
มันหนักเด้อพี่น้อง
ว่า
แผ่นเนี้ยไม่ต้องขึ้นรถหรอก
ยกไปหน่อย
ยกไปดี
เออเห็น
เออ
กว่า
ไหมพี่เสือบอกแล้ว
ยกเอา
มาไปยกไปแล้ว
เอาขึ้นรถไม่ได้หรอก
อันตราย
เดินเอา
เดี๋ยวเราเอากล้องมาถ่ายก่อน
ไปถ่ายแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้แหละ
เออ
เดินเอาลุง
ใช่เดินเดินไม่ไกล
มันจะเร็วมาก
เดินเอาเดินเอา
หรอกเดินไม่ไกล
ใช่
เอินหมูมาก่อน
ใส่รถไม่ได้เดินเอานะเพราะว่ามันใหญ่นะคะ
มันนักมันหลายคนมันต้องเอาหมูมาก่อน
เออ
ต้องแปดคน
เดินเอาเดินเอา
อีกสองคนจะพอดี
เราเอาตัวนี้ไปก่อน
เอาเอาตัวในรถไปก่อน
เอาตัวนี้ไปก่อน
มาอีกสองคน
พ่อเฟิร์น
รวมตัวรวมตัวมา
พ่อเฟิร์น
นะคือถ้าใส่รถมันจะเสียเวลา
มาเด้อมาเด้อมาเน่
มานี่ก่อน
ยกขึ้นรถ ลงอีกนะ
แล้วรถมันจะนั่นด้วย
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร
แบกกันไปนี่
นะคะ
ชาแนลด้วยนะคะ
แหละ
เรียก